วันนี้เช้ามาก็นะมีการลงพื้นที่นะครับผู้บริหารก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้วนะครับก็เลยลงพื้นที่ในวันนี้นะครับก็เลยลงมาหมู่ที่8ท่าช้างแล้วก็หมู่ที่10หนองทรายนะครับแล้วก็วันนี้ก็มาดูสถานะน้ำนะครับของคลองร3นะครับนี่อยู่ที่หมู่บ้านท่าช้างนะครับแล้วก็วันนี้นะครับระดับน้ำของเทศบาลก็ได้เตรียมพื้นที่ไว้หลายจุดนะครับ นะพี่น้องประชาชนที่อยากจะทราบว่าตอนนี้นะครับน้ำอยู่ระดับไหนนะครับก็มีตั้งแต่สีธงเขียวแล้วก็ธงเหลืองนะครับแล้วก็ธงสีแดงนะครับวันนี้ก็นะยังอยู่ที่ธงสีเขียวอีกนะครับถ้าพี่น้องนะสงสัยว่าน้ำระดับไหนก็สามารถที่นะดูได้ในหลายๆพื้นที่ตรงนี้นะครับทางเทศบาลจะมีขึ้นธงไว้ให้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับ ก็ลงพื้นที่นะครับหลายๆจุดนะครับตอนนี้รถแมคโครก็นะกำลังตักผักตบชวาอยู่นะครับแล้วก็ท่าช้างหมู่ที่10ก็ได้ลงพื้นที่ที่หน้าโรงเรียนเทศบาล1คลองเหอัจฉริยะนะครับลงไปดูน้ำก็กำลังไหลอยู่เดี๋ยวก็ต้องเตรียม JCB หรือแมคโครนะครับให้เหมาะกับสถานที่ที่เราจะต้องลงทำงานนะครับวันนี้ก็ต้องนะเตรียมพร้อมไว้ตั้งแต่วันนี้นะครับถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนคนไหนนะครับที่เห็นว่า น้ำจะเข้าบ้านอยู่ในพื้นที่ที่ต่ำนะครับก็สามารถที่จะไปเอากระสอบทรายได้นะครับที่ดับเพลิงนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าพี่น้องนะตรงไหนที่น้ำท่วมขังอยู่นะครับก็สามารถที่จะแจ้งนะแจ้งมาที่ผู้บริหารได้นะครับเพราะส่วนมากพี่น้องจะมีเบอร์ผู้บริหารทุกคนอยู่แล้วนะครับนะแจ้งมาที่นายกก็ได้หรือว่าแจ้งไปยังเทศบาลเมืองคลองแหก็ได้ทุกคนนะครับก็จะรับเรื่องร้องทุกข์ของพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดนะครับตอนนี้นะครับเทศบาลเมืองคลองแหก็ได้ นำเครื่องสูบน้ำนะครับได้ซื้อเครื่องสูบน้ำไว้นะครับ2ตัวนะครับแล้วก็ยืมชลประทานมาอีก2ตัวนะครับตอนนี้ของชลประทานก็ได้วางไว้ในพื้นที่หมู่ที่10แล้วนะครับที่ใกล้ๆกับสถานีสูบน้ำแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ตอนนี้เอาไปวางไว้ที่หลังบิ๊กซีนะครับเตรียมพร้อมที่จะดูดน้ำนะครับแล้วก็เรายังมีสถานีสูบน้ำนะครับตอนนี้ก็ได้บำรุงนะรักษาไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมนะครับตอนนี้ก็กำลังถ่ายน้ำอยู่นะครับเอาน้ำจากสถานีสูบน้ำนะครับลงไปยังคลองรอ4นะครับตอนนี้กำลังสูบอยู่นะครับแล้วก็เหลืออีก2ตัวนะครับถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนนะครับเห็นว่าตรงไหนนะครับที่น้ำเยอะนะครับน้ำเยอะแล้วก็เป็นที่น้ำขังเยอะนะครับก็สามารถที่จะแจ้งมาได้เพราะเรายังมีเครื่องสูบน้ำที่เพิ่งซื้อมาใหม่อีก2ตัวได้ทดลองทดสอบไปเรียบร้อยแล้วครับ
ผมปิดไปแล้ว ครับ ซึ่งมันไม่มีเหลไปแล้ว ซึ่งตานู แต่ยุ่งก็ต้มเลยครับ
แต่เราก็เข้าไปในนี้เลย
ถึงกา อย่างเนี้ยครับ
นั่นแหละ
ถึงการตรงนี้น้ำไอ้หมู่บ้านมันโตต่างน้องหัวแต่
แต่เขาใช้ต่อเลย
ไปได้
ไม่ได้เอาที่นี่
เดี๋ยวจะต้องพุดหลักน้ำออกไปทางนู้น บทนี่ตานี้ไม่ใจมีหู้นี่ครับ
คนนี้นะเดี๋ยวเทศบาลมาพูดง่ายถึงจะเขาใช้โตก็คือมาเดี๋ยวเทศบาลมาเมื่อคนจะไปให้
ไปได้ก็ได้